สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวใหญ่เข้ามาพอดีเลยนะครับ เป็นเรื่องที่หลายคนจับตากันมาก คือข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับไทยเนี่ยดูเหมือนว่าจะเอ่อบรรลุผลทันเส้นตาย ใช่ครับ ทันเส้นตายเรื่องภาษีตอบโต้ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าภาษีทรัมป์อะครับที่ตั้งไว้ หนึ่ง สิงหา ก็เลยทำให้เราอาจจะไม่ต้องเจออัตราสูงสุดที่เอ่อเคยมีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ เป็นข่าวที่ออกมาพอดีเลยค่ะ ทางรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐคุณฮาวเวิร์ดลุตนิกก็ยืนยันเรื่องนี้แล้วนะคะ หลังจากการหารือทางโทรศัพท์ระหว่างผู้นำ ซึ่งก็ก็ถือว่าปลดล็อกความกังวลเรื่องเส้นตายไปได้เปราะหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้ก็อืมเหลือแค่รอตัวเลขภาษีสุดท้ายจริง ๆ ที่จะประกาศออกมาค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งทางรองนายกพิชัย ชุนวชิระ ก็แจ้งว่าเรารอการยืนยันตัวเลขอย่างเป็นทางการจากทางสหรัฐภายในเอ่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ มีการคาดการณ์กันไหมครับว่าตัวเลขน่าจะออกมาประมาณไหน
ก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นรศดรอาร์ตพิสารวานิชท่านประเมินไว้น่าสนใจนะคะ คือท่านมองว่าไม่น่าจะใช่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่เคยเป็นข่าวแรงๆก่อนหน้านี้ แต่ก็คงไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าใกล้เคียงกับประเทศอาเซียนอื่น ๆ ที่เขาตกลงไปแล้วนะคะ
อ๋อ ถ้าอยู่ในช่วงนั้นจริงก็น่าจะพอพอหายใจหายคอได้บ้างนะครับ พอเห็นภาพคร่าวๆจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว ทีนี้ลองลองเทียบกับประเทศอื่นๆ ดูหน่อยไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเราอยู่ตรงไหนในสนามแข่งนี้
ค่ะ เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ตอนนี้ตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็จะมีเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แล้วก็สหภาพยุโรป อันนี้สำหรับสินค้าส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าขยับมาในอาเซียนเราเอ่อฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เวียดนามขยับไปอีกนิดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอินเดียที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนที่ดูจะหนักสุดเลยก็คือบราซิลค่ะ มีรายงานว่าอาจเจอถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห ตัวเลขหลากหลายมากเลยนะครับ แสดงว่าถ้าไทยได้ราวๆสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะยังยังพอรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้ได้ เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงครับว่าถ้าสถานการณ์เป็นใจ ได้อัตราภาษีที่ไม่สูงกว่าคู่แข่งมากนัก ผลจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ กรณีนั้นก็ถือเป็นข่าวดีในทางปฏิบัติเลยนะคะ หลักๆ เลยก็คือช่วยให้สินค้าไทยเราไม่เสียเปรียบเรื่องราคามากนักในตลาดสหรัฐนะคะทำให้ยังยังพอรักษาส่วนแบ่งตลาดเดิมไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีผลพลอยได้เรื่องเอ่อการดึงดูดการลงทุนเข้ามาได้บ้าง รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นโดยรวมด้วยค่ะ
อืม นอกเหนือจากข้อดีด้านตัวเลขแล้ว มันมันมักจะมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนซ่อนอยู่เสมอใช่ไหมครับ อย่างเรื่องการเปิดตลาด หรือการผ่อนปรนกฎเกณฑ์บางอย่าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อตกลงทางการค้ามันก็เป็นการให้และรับเสมอนะคะ ประเด็นเรื่องการเปิดตลาดสินค้าเกษตร หรืออาจจะเป็นบริการบางประเภท หรือการปรับแก้กฎระเบียบต่างๆ ให้สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของสหรัฐเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องตามดูรายละเอียดอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ว่าไทยเราต้องแลกกับอะไรไปบ้าง เพื่อให้ได้อัตราภาษีที่น่าพอใจนี้นา
เข้าใจเลยครับ นั่นคือภาพในกรณีที่ดีที่สุดนะครับ แล้วถ้าถ้าเกิดสถานการณ์มันกลับกันล่ะครับ ถ้าอัตราภาษีของเราสูงกว่าเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนเลย ผลกระทบจะเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้น่ากังวลกว่ามากเลยค่ะ ผลกระทบจะค่อนข้างเอ่อรุนแรงนะคะ อย่างแรกเลยคือความสามารถในการแข่งขันเนี่ยหายไปทันทีเลยค่ะ สินค้าไทยจะแพงกว่าคู่แข่งที่เขาได้ภาษีต่ำกว่า แล้วก็จะตามมาด้วยการส่งออกไปสหรัฐที่จะจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งมันก็จะกระทบเป็นลูกโซ่กับอุตสาหกรรมหลักๆ ของเราตั้งแต่เอ่ออิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ ยางพารา อาหาร ไปจนถึงสิ่งทอเลยค่ะ
ผลกระทบดูจะกว้างแล้วก็ลึกมากนะครับ โดยเฉพาะกับอุตสาหกรรมหลักๆ ที่เราพึ่งพาอยู่ ซึ่งซึ่งอาจจะนำไปสู่การพิจารณาย้ายฐานการผลิตของนักลงทุนต่างชาติด้วยหรือเปล่าครับ ถ้าต้นทุนเราสูงขึ้นขนาดนั้น
อืม มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ หากต้นทุนภาษีในการส่งออกจากไทยไปสหรัฐ มันสูงกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างชัดเจนนะคะ ก็อาจจะทำให้บริษัทต่างชาติเขาเลือกย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ต้นทุนภาษีต่ำกว่าแทน เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของเขาเอง ซึ่งอันนี้ก็จะกระทบต่อการจ้างงานในประเทศเรา แล้วก็แน่นอนว่าส่งผลต่อ จี ดี พี แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยรวมด้วยค่ะ
ดูเหมือนว่า แม้การบรรลุข้อตกลงจะเป็นข่าวดีที่ทำให้เราโล่งอกไปเปราะหนึ่ง แต่ว่าตัวเลขอัตราภาษีที่จะประกาศออกมานี่แหละครับ คือคือหัวใจสำคัญจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ การมีข้อตกลงเนี่ยถือว่าเราหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่แย่ที่สุดคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ไปได้นะคะ แต่ผลกระทบจริง ๆ ต่อเศรษฐกิจไทยเราจะดีหรือร้ายเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าอัตราภาษีสุดท้ายของเรา เมื่อไปเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาคแล้วเป็นยังไง นี่คือตัวชี้วัดสำคัญเลยค่ะ ที่จะกำหนดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการค้า แล้วก็การลงทุนในตลาดสหรัฐต่อไป
แสดงว่าหลังจากนี้สิ่งที่ต้องจับตากันแบบใกล้ชิดเลยก็คือ ตัวเลขเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านโดยตรงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เอ่อนอกเหนือจากตัวเลขอัตราภาษีนะคะ สิ่งที่น่าขบคิดต่อไปในระยะยาวก็คือ ข้อตกลงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะสะท้อนถึงพลวัตทางการค้าที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะมีเงื่อนไขเชิงลึกอื่น ๆ ที่สหรัฐเรียกร้องมา ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการวางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของไทยในอนาคตได้เหมือนกัน ประเด็นเหล่านี้ก็อาจจะค่อย ๆ ชัดเจนขึ้นหลังจากนี้ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ